วันนี้สามีไปยกสะดุ้งมาค่ะทุกคน บางพื้นที่อาจจะเรียกว่ายกยอนะคะ เราได้ปลาเยอะมาก เป็นปลาแม่น้ำธรรมชาติจ้า แต่วันนี้ไม่ได้มาทำเมนูเกี่ยวกับปลานะคะ ทุกคนแค่เอามาให้ชมเฉยๆ เมนูที่เราจะทำวันนี้คือยำไส้ตันค่ะทุกคน คือสามีเนี่ยอยากกินยำไส้ตันนางก็เลยสั่งไส้ตันมาค่ะ นางบอกว่าอันนี้คือเขาลวกมาแล้วนะคะ แต่เราก็ยังเอามาล้างอยู่ดีนะคะเขาจะล้างน้ำเกลือกับน้ำส้มสายชูอีกรอบนึงค่ะ ก็ขยำขยำให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดจนเขาสะอาดเกลี้ยงค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปต้มค่ะทุกคน ก่อนจะต้มเขาก็จะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปด้วยนะคะ แล้วก็เกลือประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ พอน้ำเดือดๆเราก็เอาไส้ตันลงไปต้มไว้เลยค่ะ จะต้มไว้ประมาณสามสิบนาทีนะคะ ทุกคน ระหว่างรอเดี๋ยวเรามาทำน้ำยำกันค่ะ คอยก็จะใส่กระเทียมพริกสดนะคะ แล้วเครื่องที่จะใส่ยำก็มีหอมหัวใหญ่ มีมะเขือเทศ แล้วก็มีขึ้นช่ายแค่นี้นะคะ คือคุณสานางอยากกินมานานแล้วนะคะ จะหาซื้อที่ไหนก็หาซื้อยากนะคะ ยำไส้ตันเขาไม่ค่อยทำขายกันค่ะ คือหมายถึงแถวๆบ้านคอยไม่มีนะคะ แต่ถ้าเป็นในเมืองหรือในตลาดเข้าไปก็จะอาจจะมีอยู่ แต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปในเมืองกันค่ะไส้ตันนี้ก็คือฝากพี่สาวแค่ซื้อมานะคะ เพราะว่าเขาขายของตลาดนัดเข้าไปเอาของก็คือบอกให้เขาซื้อมาให้เผื่อมีนะคะ แล้วก็ได้มาจริงๆค่ะทุกคน ที่โชว์มะนาวนี่ไม่ใช่อะไรค่ะ มะนาวปลูกเองไร้เมล็ดนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาทำน้ำยำกันเลยนะคะ เขาจะใส่น้ำกระเทียมดอง แล้วก็พริกกระเทียมที่โขลกไว้ลงไปนะคะ ก็จะมีน้ำตาลทราย ผงนัว น้ำปลา แล้วก็ตามด้วยมะนาวค่ะทุกคนปริมาณการใส่บอกไม่ได้นะคะ เพราะว่าคอยทำแต่ละครั้งแต่ละรอบก็คือไม่เหมือนเดิมค่ะ ปริมาณน้อยมากต่างกันนะคะ เอาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่าลืมค่ะ ซอสพริกเพิ่มความเข้มข้นของน้ำยำนะคะ ทุกคนคะ ใส่ทุกอย่างเข้ากันแล้วก็คนให้เข้ากันชิมตามใจชอบเลยนะคะ เราต้มไปครบสามสิบนาทีแล้วคอยก็จะเอาออกมานอกน้ำเย็นนะคะ อันนี้คือน้ำจากตู้เย็นเย็นเจี๊ยบเลยนะคะ นอกไว้ให้เขาเย็นๆนะคะพอเขาเย็นแล้วเราจะเอาออกมาหั่นนะคะ ทุกคน ขนาดหั่นก็ตามใจชอบนะคะ ใครชอบคำเล็กคำใหญ่ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็หั่นตามนั้นนะคะ ส่วนตัวคอยชอบชิ้นเล็กๆค่ะ เพราะรู้สึกว่าหั่นชิ้นเล็กแล้วมันจะเข้าน้ำยำดีกว่านะคะ ทุกคน แล้วก็ได้เวลาราดน้ำยำแล้วจ้ะทุกคน เราอาจจะใส่ไม่หมดหม้อนะคะ แต่จริงๆแล้วค่อยใส่หมดนะคะ ทุกคนหลังๆมาคืออยากจะซดน้ำยำเอาให้แน่นๆเลย ใส่เครื่องทุกอย่างลงไปให้หมดค่ะ แล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากันค่ะ แล้วก็กินได้แล้ว น่ากินไหมล่ะทุกคน อร่อยมากเลยนะคะ จะบอกให้ คือทุกคนน่าจะได้ยินเสียงฝนนะคะ ฝนตกแรงมาก ฝนตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดทั้งวันเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นเหตุให้เราไม่ได้เข้าสวนมาหลายวันแล้วจ้ะทุกคน ไปฟังคนอยากกินบ้างค่ะ คอมเมนต์หน่อย
อร่อย แซ่บ
เฮ้ย ผ่าน
อืมกินได้